สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว วันนี้พามาเที่ยวเขาวัดตะแบกครับ เขาวัดตะแบกนี่เป็นชื่อที่เพราะนะ แล้วก็สวยด้วย เนี่ยผมเพิ่งเข้ามา นี่คือหน้าบริเวณของวัดข้างล่างนะครับ บริเวณวัดข้างล่างดูแบบ ทางมา นี่คือทางเข้าที่เราจะเข้าไปนะครับ นี่ฮะ มีแต่งสวยสะพานที่จะขึ้นไปบนเขานะครับ เนี่ยเขาแต่งสวยแบบนี้เลย นี่เลยฮะ นี่คือวิวภาพที่สวยมาก เนี่ยครับ โอ้โห ดูแล้วปลื้มใจ <laughs> ปลื้มใจ <laughs> โอ้โห ถ้าขึ้นไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มีโขดหินเยอะแยะมากมายเลย แล้วเป็นธรรมชาติมากครับ เนี่ยครับ เป็นธรรมชาติมาก โขดหินสวย สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ เนี่ยคือข้างถนนที่ขึ้นไป นี่คือถนนที่เราจะเดินขึ้นไปครับ นี่ครับ ถนนเนี่ย โอ้โห สะอาด สะอาดมาก กลางถนนไม่มีใบไม้เลย ขนาดใบไม้ที่ปกคลุมเยอะๆ เห็นปะ แต่ไม่มีใบไม้เลย มาเที่ยวกันได้ครับ สนุกมาก เที่ยวให้สนุก แล้วก็หอบมาเยอะๆ นะครับ หอบความขยันของตัวเองมา <laughs> หอบความขยันของตัวเองมา มาให้ได้ มาให้ถึง แล้วก็หอบสังขารตัวเองมาด้วย <laughs> ถ้าขึ้นไปมีหอบแน่ครับ หอบสังขารตัวเองขึ้นไปให้ถึงนะ โอ้ย สวยงามมากครับ อันนี้ผมลงไม่หมดนะครับ อาจจะมีลงต่อคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ